มา นี่คือเรื่องอะไร
มีคนเอาเงินมาประกันตัวคุณ ก็เลยปล่อยตัวคุณชั่วคราว จนกว่าศาลจะตัดสินน่ะ
ก็ผมหมายถึงเงินประกันนี่แหละ เป็นแสนเลยไม่ใช่เหรอ แฟนผมเหรอ เขาไม่น่ามีเงินมากขนาดนั้นปะ
ไม่ใช่แฟนคุณหรอก เป็นคนอื่นน่ะเอาเงินมาให้
ใคร
เขาไม่ได้เปิดเผยตัวกับผม แค่โทรศัพท์มาคุยเฉยๆ แล้วเขาอยากให้คุณไปหาเขาที่นี่ แล้วก็ให้คุณไปคนเดียว
คุณเหรอ ที่เป็นคนประกันตัวผมออกมา นี่คุณ
ฉันขอโทษ จริงๆเราเคยเจอกันมาแล้วแหละ แต่นี่จะเป็นครั้งแรก ที่เราได้แนะนำตัวกันอย่างจริงจัง ฉันเมลานี ยินดีที่ได้รู้จัก
ทุกนาทียังคง หมุน ไป ภาพเดิมๆยังวน ย้อนมา เหมือนรายการสิ้นสุด ต้องทนทรมานอีกนานจนถึงเมื่อไร จะหลุดพ้นวันเวลา